เออกดเลยนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ช่องบ่าวเบียร์ธาตุพนมนะครับ
โอ้
โอ้
เหมือนสวยไหมเนี่ย
โอ้ เสาไฟอินดี้
เออมันมันเหมือนอยู่นะที่นี่
เอ
เออไป
อเสาไฟอินดี้ไปแล้วครับเนาะ
ไปได้ได้ได้ มามาลุกขึ้นลุกขึ้น
เฮ้ย
ดีนะ
โอ้ยลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
เหมือนนั่งห้างเลย
โอ้สวยมาก เอฟ ซี มุมนี้ บ้านเรามีเสาไฟอินดี้แล้ว บ้านเรามีเสาไฟอินดี้แล้ว หนูถ่ายคลิปให้น้องแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์นะครับ
แถมสัตว์ครับเต็มมา
ป้าทีถู ป้าทีถู ว้าว
นึกผม
เอา
ตามผลมาว่าจะเรียนว่าไอ้จะมีแต่ข้ามไปในเรื่อง เดี๋ยวนะ
อ่า
ประมาณนี้นะ ประมาณ อืมอะไรก็มาใส่นะ
เบียร์ชู่ชู่พี่เบียร์ชู่ตายเออมัดไว้ เอา หน้าบ้านมีแสงสว่างแล้วเพิ่งมีเวลาทำหน้าบ้านโอ้โห เสาไฟรุ่นนี้ท่านได้แต่ใดเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมามันมาอยู่หรอกเชือกอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันต้องมาตั้งแต่ตอน
โอ้ย เร็วๆมาช่วยหน่อยดิเด้เร็ว มันต้องหาลวดมามัด โอ้ยคักเทเนาะน้องค่อย ตกแตกแน่
ได้แล้ว
น่ารักน่ารักตกแตกแน่แน่ เบียร์เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เบียร์ ดีเด้บ้านเรามีลวดไหม มีลวดไหม
ลวด
เออ
อยู่ไหนเนาะมาไหนเนาะ
เอาเอาสายอะไรก็ได้ที่มันมัดไอ้นี่ได้อะ
เราไม่มาพยุงไว้ก่อนนะพี่
ก็เนี่ยมัดพยุงไว้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เจ้าเอาลวดมาฝากค่อยด้วยเด้อ เดี๋ยวค่อยอืม เดี๋ยวพี่นัดไปในเมืองเดี๋ยวค่อยเอาลวดมามัด มัดเชือกไปก่อน
อืมได้ต่อไปครับว่า
อืม
เอาเยอะครับ ไม่ได้
ไม่ฝังกับดินมันไม่เหมือนต้นไม้เนาะ ให้มันอยู่กับต้นไม้เพราะมันเป็นต้นไม้เหมือนกัน เอฟ ซี
ต้องขึ้นมาตั้งแต่อีกอันหนึ่งเนี่ย
ว้าวเสาไฟ
ตั้งแต่เล็กทีเดียว
ไอ้ เอฟ ซี บอกว่าลมมามันไม่โยกตามต้นไม้เหรอ
ไม่เป็นไร
สวยไหม เราก็กลมกลืนไปกับต้นไม้ เราไม่รู้ว่าต้นอะไรเป็นต้นอะไร
มันต้นอย่างนั้น
ต้นคูณ
ใช่เหรอพี่
ใช่
เป็นว่า
อ้าว
อ๋อกิน
ป๊าดตอนนี้กำลังเป็นลิง
ไฟเขามันเหมือนไหม
ข้างใน
เดี๋ยวมันก็รู้คืนนี้มันจะเป็นยังไง เอฟ ซี ถ้าลมมา
อืม งานที่ไปเบียร์หมุนอีกแต่ปะ
ไอ้เบิดเชือกมาทำไม
เจียงนี้เจียงนี้
เย้
แต่ระดับไฟมันไหนหมดแล้ว
ได้ได้
เดี๋ยวไม่ได้พรุ่งนี้ก็ถอดมันใหม่สิ
มาใส่กับง่ายนะครับตักไว้อย่างนี้
หนูจะบอกให้นะ เอฟ ซี เสาอันเนี้ยมันคือความภาคภูมิใจของพี่นัทนะ เพราะน้องสุดที่รักพี่นัททำให้ ถึงมันจะไม่สวยถึงมันจะไม่
มามางานอินดี้
เออมันไม่ไม่อะไรพี่นัทก็ภูมิใจเพราะว่าน้องชายสุดที่รักพี่นัททำให้
อินดี้เนี่ย
มันก็เลยเป็นอินดี้นะ มันก็เลยสวย อะไรก็แล้วแต่นะคะ เอฟ ซี จำไว้เลยอะไรที่ทำออกมาจากใจมันจะสวยงามเสมอ เนาะ สวยมาก
ต้องมาย่ำขึ้นมาเด้อ
สวย
อ่า
สวยงามจวด ดีเดย์มาแล้วค่ะดีเดย์มาแล้วค่ะเนาะ เอ๊นะคะ อ้าวอดิศรจอดทำไมนี่ นี่จวดปะเออบาเบียค่ะบาเบีย
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหนื่อยไหม
แต่มันมันสิเออส่งเป็ดเป็ดเด้นั่นนะครับไม่สิเป็ดแจ้งเลย
ฮะ อ๋อ เป็ดแจ้งเลยบ่
แม้เวลาต้นไม้มันโตขึ้นปุ๊บหลอดไฟเราก็สูงขึ้นเรื่อยๆอ้าวใช่ไหม
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ที่วางแผนไว้เนี่ย
ใช่
ไอ้ที่วางแผนไว้เนี่ยถ้าต้นไม้มันโตหลอดไฟเรามันก็จะยาวไปตามต้นไม้
อืม มันก็ใช่มันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆใช่
อ๋อมันจะดันไปด้วยกัน อ๋อ
แล้วมันก็มันก็จะสว่างทีนี้
เขา มันก็จะสว่างทั่วบ้านเข้าใจเหตุและผลหรือยังอ๋อ
ใช่ใช่ ตอนนี้ตอนนี้มันต่ำอยู่ถ้าต้นไม้มันโตขึ้นปุ๊บมันก็จะไล่ขึ้นไล่ขึ้นไล่ขึ้นมันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อ เบียร์
หืม
ค่อยว่าเสามันจะหักก่อนต้นไม้ยังโตไหม
ไม่ไม่ไม่เพราะว่าเรามัดเชื่อมมันแล้วเดี๋ยวมันลากลากลากในไม้น่ะมันจะมาเชื่อมกัน
เอฟซีบอกเจ้าทำไมไอเดียดีแท้
อ้าวใช่นี่พี่ดูเห็นไหมเราเรามัดทีนี้ไม้มันติดกันใช่ไหม
เออ
ทีนี้รากมันก็จะมาติดกัน
เออ
รากไม้ก็มาติดกันปุ๊บปุ๊บมันก็จะเป็นเป็นลำเดียวกันแล้วทีนี้
เออ อ๋อมันก็จะรัดเป็นรวมเดียวกันแล้วมันก็เชื่อย
ใช่ ใช่แล้วมันก็จะค่อยๆสูงขึ้นสูงขึ้น
อ๋อ
อ่าเป็นไงไอเดียเบียร์สุดยอดไหม
อ๋อ อ๋อ เจ๋ง
ใช่
โอ้โหมันเป็นอย่างนี้นี่เอง เอฟ ซี มันเป็นมาด้วยประการชนิดนี่เองคือ
อืม
ให้มันติดกัน
อืม
แล้วพอต้นไม้มันโตขึ้น
ใช่
ไอ้นี่มันก็จะดันขึ้น
ใช่
นี่นี่ไอ้นี่มันต้นไม้สองต้นนี้มันก็จะดันขึ้นดันขึ้นดันขึ้น
ใช่
แล้วมันก็จะโตขึ้น
อืม
โอ้โห good idea
เป็นไง
good idea
ไม่มีใครคิดได้เหมือนเบียร์หรอกพี่
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่มีใครคิดได้เหมือนเบียร์ไม่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยถามหน่อยถ้าอันนั้นมันอะอันนั้นมันอะถ้ามันผุอะแล้วเจ้าจะคิดว่ามันจะเป็นไง
อะไร อืมอืม อืม ไม่ผูพี่ดูไปเรื่อยดูไปเรื่อย
เออดูไปเรื่อยๆอ๋อดูไปเรื่อยๆอ๋อพังค่อยว่ากัน
ดูไปก่อนดูไปก่อน พังแค่ว่ากัน ใช่
โอ้ย
<laughs> ไปยังได้ยังได้อีกได้อีกเยอะอยู่ได้นี่
โอ้ คอยเลยเงินดีเด้กินข้าวก่อนกินข้าวเสร็จแล้วก็ไปถึงให้หน่อยเด้อ
มาไหม
ฮะเป็นไงครับ
เดี๋ยวอันเนี้ยเอาเนี่ยเอาเอาใหม่หน่อย ยังได้อีกทุกคน
ตู้มาตาเอาเด้
เอาทุกคน
เป็นไงดีเด้
ได้แล้วเดี๋ยวก็เหลือสิ่งที่เหลือนะครับนี่ นะ อันนั้นก็กำลังชาร์จแล้วนะครับผมเดี๋ยวรอดูตอนเย็นสวยงามแน่นอนนะครับนี่ โอ้สุดยอดเลย เออแต่เขาคือบ่หันมาใส่ถนนไหม ต้องเห็นสองมุมไหมนี่ อีกมุมมึงหันใส่ถนนดีกว่า อ่าอันนี้สอนกันมาแล้ว ไอเพชรให้เห็นอีกมุมนึงไอเพชร ตรงมีอีกมุมหนึ่งไหม เพราะเขาเขาต้องหันหันหันมาใส่ถนนนะไหมไอเอาหลอดหน่อยดีกว่า เนาะ โอเคทุกคนนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็ขอบคุณทุกคนนะที่ให้การรับชมนะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ